เป็นผู้หญิงนี่ลำบากเนาะ กระโปรงก็ยาว ไหนจะมีมดลูกอีกต่างหาก มีหน้าล่ะเวลาเขาเจอกระเทยสวยๆเขาบอกว่ากูยกมดลูกให้
ค่อยๆนะครับ มา
เก้งก้างสิ้นดี
อ่ะท่านนี่ก่อน ตรงนี้น่าจะดี เดี๋ยวข้านั่งก่อน
ผู้หญิงก็จัดกระโปรงกันยังไงวะ อย่าถ่ายรูปสิจ๊ะ
ถ่ายกันเพียบเลย
ตามที่เราตกลงไว้ไง คงไม่ได้มีโอกาส ได้แต่งตัวแบบนี้ทุกวันหรอกเนาะ
โอ้โห close up
ปากแดงไหม
สุดๆคัตโตะก็ เหมือนแอนเหมือนพี่แอนทิติมามากเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าเหมือนพี่ปอดศพชัยตอนนี้เหมือนพี่แอนทิติมามาก
อย่า อย่าแซวไปมากกว่านี้เลย